ครับวันนี้ก็เอาตัว เป็น Shimano นะครับ Super GT 1000 นะครับนี่มาให้นะพิจารณานะครับ ตัวเขานะบอกว่าสายเบอร์5เนี่ยจุได้ถึง200 เมตรนะครับ ตัวเนี้ยมันก็ เคยเอามา ผมเคยมีตัวหนึ่งแล้วคือไปแล้วตัวนั้นไปแล้วมันเป็นรอกจิกนะครับเป็นรอกจิกแต่เอามาตกปลาพวกปลาสวายปลาแม่น้ำเนี่ย ผมว่ากำลังเขาเนี่ย ดีมากเลยครับและเล่นสนุกมากครับ สัญชาติเขามันเป็นรอกจิกนะแต่ผมเอามาใส่กับคันเบสตกหน้าดินแล้วผมว่ามันโอเคครับตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆแล้วกำลังเขาในการสู้ปลานะครับ กำลังมหาศาลตัวนี้มีเกียร์สายนะครับมีเกียร์สายมีเบรก มีเบรกนะครับแต่ไม่มีกิ๊กเสียงมาให้นะครับ ก็ตัวนี้หมุนลื่นมากครับลื่นแบบ ลื่นนุ่ม smooth ดีครับแล้วไม่มีแบบ ไม่มีขึ้นมือเลยนะครับเนี่ยตัว เนี่ยตัว spool นะครับเนี่ย สายก็ลื่นดีครับเนี่ย ปรับนี้ได้ จะให้ลื่นขนาดไหนก็ปรับได้ไหมครับเนี่ย เอาแบบ ไม่ให้ฟู่ก็ปรับแค่นี้ก็ ครับ ปรับให้ลื่นได้ครับนี่ ลื่นมากครับตัวนี้แล้วสภาพถือว่ายังสวยนะครับ spool ไม่มีรอยน้ำกัดเลยนะครับ นี่สภาพสวยๆมันมีริ้วรอยการใช้งานบ้างตรงนี้นิดเดียวนะครับริ้วรอยการใช้งาน เดิน ตัว ลาย roller เกียร์สาย ทำงาน ซ้ายสุดขวาสุดนะครับเนี่ย ตัวนี้มีระบบเดินหน้าถอยหลังมาให้ด้วยเดินหน้าถอยหลังได้เห็นไหมครับนี่ ก็ไม่รู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะเดินหน้าถอยหลังเนี่ย ปิดไปครับ ก็สภาพโดยรวมถือว่ารอกตัวนี้ก็สมกับราคาที่ตั้งไว้นะครับนี่ ครับ เป็นรอกโลเป็น ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นตัวนี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะหรือเปล่านะแต่มันมีน้ำหนักอยู่นะครับแต่ตัวโครงข้างในเนี่ยเป็นโลหะครับ แต่ฝาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมหล่อหรือเปล่านะมันก็ไม่ถลอกให้เห็นด้วย อ๋อถลอกหน่อยนึงครับเป็นนี้ครับเป็นกราไฟต์ครับเป็นตัวกราไฟต์ ข้างนี้ไม่แน่ใจ ตีว่าเป็นกราไฟต์แล้วกันเนาะ ง่ายดี ตัวนี้ก็ผลิต Japan ครับ Japan นะท่านใดสนใจนะครับ knob หมุนลื่นๆเลยนะครับ knob เป็น knob ไม้ทรงคลาสสิกมีตุ้มถ่วงน้ำหนักสวยงามอยู่นะครับนี่ เป็นแขน jig แขน jig แต่สามารถใช้แรงในการกว้านปลาได้นะครับแขน jig มันยาวมันใหญ่มันยาวครับ สร้างพละกำลังในการเล่นสนุกครับผมเอาไปลองเล่นแล้วตัวมันไม่ใหญ่แล้วมันตีไกลด้วยตีง่าย เป็นรอกที่ ผมว่า เหมาะกับปลาบ่อปลา แม่น้ำปลาสวายปลา เทโพปลายี่สก แจ๋วเลยครับตัวนี้นะท่านใดที่ต้องการความวินเทจและต้องการ พละกำลังในการสู้กับปลานะผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกนะอีกตัวนึงนะครับก็เอามาฝากไว้นะครับ